สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาแนะนำต้นไม้ต้นนี้นะคะ เป็นไม้มงคล แล้วก็มีฟาร์มที่ฟาร์มแปลกตาสีสันสวยงามนะคะ ต้นนี้เลยค่ะนกน้อยนำโชคค่ะ เป็นไม้ประดับบ้านที่มีชีวิตชีวาอย่างหนึ่งเลยนะคะ เราทุกคนเนี่ยสามารถหามาปลูกได้ง่ายๆ ตามร้านค้าต้นไม้ และตามปัจจุบันก็มักพบต้นนกน้อยนำโชคตามร้านค้าต่างๆนะคะ เพราะทุกคนล้วนต้องการโชคชัยนะคะ กันทั้งนั้นเลย แล้วยิ่งเป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยากแถมยังช่วยในเรื่องเสริมโชค เสริมลาภสิริมงคล สู่ตนเองและครอบครัวนะคะ กิจการค้าขายรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาแล้วนะคะ ต้นนกน้อยนำโชคเนี่ยถือว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ดีเลยค่ะ ต้นนกน้อยนำโชคนะคะ ก็เป็นไม้ประดับที่มีถิ่นกำเนิดแถบเอเชียจนถึงออสเตรเลียนะคะ มีลักษณะเป็นไม้อวบน้ำ ลำต้นมีสีเขียวอวบอ้วนนะคะ มียางสีขาว ใบหน้าอวบน้ำสีเขียวเข้ม และเมื่อติดดอกเนี่ยจะเห็นเป็นรูปร่างคล้ายๆนกน้อยนะคะ โผล่ออกจากใบประดับสีชมพูอมแดงคล้ายกลีบของดอกไม้ จึงถูกตั้งชื่อตามลักษณะของดอกเป็นนามมงคลว่านกน้อยนำโชคค่ะ การบำรุงรักษาก็แบบง่ายๆนะคะ ไม่มีโรคแมลงมารบกวน ก็ควรใส่ปุ๋ยเป็นระยะจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีก็สูตร 16 16 16 นะ สามารถเลี้ยงได้ในที่ร่มแล้วก็กลางแจ้ง ถ้าเลี้ยงกลางแจ้งเนี่ยช่อดอกเขาก็จะมีสีแดงสดใส ส่วนถ้าเลี้ยงในร่มช่อดอกก็จะออกเป็นสีเขียว การรดน้ำก็ต้องหมั่นรดน้ำเป็นประจำทุกวันนะคะ ได้รับความชื้นพอสมควร ต้นก็จะแทงยอดใหม่ได้ดีค่ะ แต่ถ้าหากรดน้ำไม่เพียงพอ แล้วถูกแสงแดดมากไปใบก็จะไหม้เหลืองค่ะ นกน้อยนำโชคนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกัน คือชนิดตัวผู้แล้วก็ชนิดตัวเมียนะคะ ชนิดตัวเมียเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆ นั่นก็คือใบต่างดอกค่ะ มันไม่ใช่กลีบดอกนะคะ แต่มันเป็นใบที่คอยปกป้องดอกที่อยู่ด้านในค่ะ โดยเรามักจะเห็นว่าใบต่างดอกนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวอมแดงอมชมพูได้นะคะทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นดอกแต่จริงๆแล้วมันคือใบนะคะ แล้วก็ดอกด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวนกสีเขียวอ่อนนั่นเองค่ะ นกน้อยนำโชคตัวเมียนะคะ ก็จะมีการตั้งท้องแล้วออกเมล็ดได้มากกว่าเพศผู้นะคะ จึงสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีก็คือปักชำเพาะเมล็ด และอีกลักษณะหนึ่งที่ระบุเพศได้ก็คือใบของนกน้อยเพศเมียจะมีลักษณะใบที่ใหญ่และวงรีออกไปทางกลมค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผู้นิยมปลูกเลี้ยง นกน้อยนำโชคตัวผู้เนี่ยตัดสินใจปลูกเลี้ยงเพราะใบค่ะ ใบของเพศผู้เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า ปลายใบเรียวแหลมกว่า แล้วก็ขอบใบก็จะหยักเล็กน้อยนะคะ โดยจุดเด่นของ เพศผู้เนี่ยก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนก็คือเขาจะไม่มีใบต่างดอกนะคะ แล้วก็ดอกเขาที่เป็นตัวนกนั้นก็จะเป็นมักจะ ออกตามซอกใบนะคะ แล้วก็สีของนกน้อยเขาก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ซึ่งต่างจากนกน้อยเพศเมียที่มีสีเขียวอ่อนนะคะ นกน้อยนำโชคนะคะ จากชื่อที่มีความหมายอยู่แล้วว่าเป็นมงคลนะคะ นอกจากจะปลูกเลี้ยงเพื่อความสวยงามแล้ว ยังสะท้อนถึงความเชื่อของผู้ปลูกอีกด้วยว่าจะช่วยเสริมโชคเสริมลาภค้าขายกิจการรุ่งเรืองนำความสิริมงคลมาสู่ตัวเองและครอบครัวนะคะ เงินทองไหลมาเทมาทำให้คนนิยมมาปลูกไว้ในบ้านและร้านค้านะคะ เป็นไงบ้างคะ นกน้อยนำโชคสวยงาม ลองหามาปลูกไว้เป็นสิริมงคลที่บ้านสักต้นสิคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ